สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิป่นปลาทูค่ะ ป่นปลาทูแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ป่นปลาทูนะคะ ก็สิมีหอมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิหั่นหอม พาเพื่อนๆหั่นหอมนะคะ หั่นหอมไปคั่วก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้พริกค่ะ มา เรามาทำกันนะคะเพื่อนๆ พริกนี่ก็สิหั่นก่อนพี่น้อง หั่นก่อนนะคะ ก็ไปคั่ว มันจะได้คั่วง่ายเนาะ ช่วงนี้พริกถูกพี่น้อง พริกถูกแล้วเพื่อนๆ ช่วงนี้ ช่วงหนึ่งค่ะ โอ้ แพง ช่วงนี้โอเค ราคาพริก ราคาผักโอเคทุกอย่าง กระเทียมก็ใช้กระเทียมหัวโตนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้กระเทียมแพง กระเทียมใหม่บ่ทันออกพี่น้อง ไปซื้อกระเทียมไทยบ่มี มีแต่กระเทียมจีนค่ะ เราก็ใช้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แกะออกก็ไปล้างค่ะ ล้างแล้วก็ไปคั่วนะคะ ปลาทูเราจะนำไปทอด ถ้าเอาไปหรือนึ่งก็ดีพี่น้อง นึ่งเอาดีกว่ามั้ง นึ่งเอาดีกว่า ถ้าเราไปอบนะคะเพื่อนๆ ปลาทูเราก็จะแห้งไปค่ะ เดี๋ยวเราไปนึ่งเอาดีกว่าเพื่อนๆ เราก็นำปลาทูไปนึ่งค่ะเพื่อนๆ นึ่งสัก 10 นาที ปลาทูมาสุกแล้วค่ะ 10 นาทีก็พอค่ะ ไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อย หอมพี่น้อง ปะ ไปคั่วกันค่ะ เราก็เอาข่าใส่ค่ะเพื่อนๆ ต้มก่อนพี่น้อง ต้มก่อนแล้วมันจะได้ไม่ไหม้เยอะ ไหม้เยอะก็ไม่ดีนะคะ ใส่กระเทียมลงไป ใส่หอมลงไปค่ะ เราต้องต้ม เอาน้ำต้มก่อน พอมันแห้งก็พอดี มันจะได้ไม่ต้องกินความไหม้หลายพี่น้อง ถ้าเราต้องกินความไหม้หลายก็บ่ดี ใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็ฝาครอบไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เปิดฝาออกเพื่อนๆ บาดนี้เราก็คั่วพี่น้อง คั่วให้มันได้ความหอม พอมันสุกแล้วเราก็คั่วให้มันได้ความหอมกันนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ ก็สิบ่ได้กินไหม้เยอะ ว่าซั่น เราไปคั่วอย่างเดียว ไหม้เยอะเพื่อนๆ คั่วไปเรื่อยๆ ค่ะ พอมันแห้งให้มันไหม้หน่อยๆ พอ ไหม้เยอะก็ไม่ดี อันตรายเนาะ เริ่มหอมเริ่มเกรียมแล้วค่ะเพื่อน ก็คั่วอีกสักพักนะคะ ให้มันเหลืองกว่านี้ ไหม้กว่านี้จะได้ความหอม เหมือนเราย่างถ่านเลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เราเตรียมไปป่นกันค่ะพี่ แล้วก็หั่นข่าค่ะ เพราะข่านี้เราต้องหั่นใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมันจะโขลกไม่ละเอียดนะคะเพื่อน อย่างอื่นไม่ต้องหั่นค่ะ หั่นข่าค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็เทลงครกไว้ก่อน แล้วก็มาแกะปลาทูนะคะเพื่อนๆ แกะปลาทูค่ะ ปลาทูเรานึ่งเอาเพื่อนๆ มันสิบ่ได้มีความมัน มันก็นุ่ม ถ้าไปทอดก็สิแข็งหน่อยหนึ่ง ปลาทูสวยๆ เพื่อนๆ ดูสิ ปลาทูอย่างงามค่ะ หอมด้วย ปลาทูหน้านี้มันแล้วก็หอมไม่คาวนะคะ ถ้าหน้าไอ้เข้าพรรษาแล้วเนาะ ปลาสิคาว หน้านี้ปลาทูก็หอมเพื่อนๆ แล้วก็แกะออกค่ะ เห็นไหมคะ งามๆ อย่างงามอลังการเลย เอาก้างออก คิดว่าหมดยังไม่หมดนะ บางครั้งเพื่อนๆ ยังมีติดอยู่ ปลาทูนี่ของถ้าคนทำขี้เกียจทำครัวเนี่ย ไม่ได้กินง่ายๆนะเพราะว่าเครื่องเคียงเขาเยอะเนาะ ไหนจะผักล่ะเพื่อนๆเนี่ย แกะเข้าไปค่ะปลาทูปลาทูงามมาก ตัวเขียวปัดเลย หน้านี้ไก่ก็มันปลาก็มันเพื่อนๆจะปีใหม่แล้วดีหมดมันหมดแล้ว หน้าฝนนะปลาคาว ไก่ก็หอม แล้วก็โขลกข่าก่อนค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปค่ะพริกค่ะหอมกระเทียมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปค่ะ เทปลาทูลงไป2ตัวค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากหรอกเพื่อนๆแค่นี้ก็พอค่ะ ปรุงลงไปค่ะปรุงเครื่องลงไปนะคะ เครื่องปรุงไม่ตายตัวนะคะเพื่อนๆบางคนเขาก็ชอบรสจัดเนาะ รสเค็ม อันนี้จะใส่ปลาร้าลงไป2ช้อนโต๊ะพอค่ะ ไม่พอค่อยใส่ใหม่นะคะเพื่อนๆถ้าเค็มเนี่ยแก้ไขลำบากค่ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะเพื่อนๆพอค่ะ มันจะเค็ม ปลาทูมันอุ๊ยปลาทูก็เค็ม ผงชูรสใส่เลย แค่นี้พอเพื่อนๆใครชอบเยอะนะผงนัวเยอะก็ใส่เยอะ มะนาวค่ะ มะนาว2ชิ้นโต แต่ไม่ค่อยมีน้ำเอาอีกหน่อยน้ำไม่มี มะนาวไม่มีน้ำมะนาวอ่อนมา แล้วก็มะนาว3ชิ้นแต่ว่าชิ้นที่ไม่ค่อยมีน้ำเพื่อนๆ หอมเครื่อง เยอะหอมเพื่อนๆ แค่นี้เราก็ได้ป่นปลาทูแซ่บๆแล้วพี่น้อง รสชาติกลมกล่อมนะคะ ลองชิมค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ ใส่ปลาร้าอีกหน่อยเพื่อนๆ นิดนึง เดี๋ยวคนกินเขาจะว่ามันเผ็ดรสมันจัดนะคะ ถ้ารสจัดเราต้องเติมปลาร้าเท่ากับปลาร้าสามนะคะ ปลาร้าสาม ปลาร้าสามน้ำปลาสองเพื่อน เสร็จเรียบร้อยค่ะป่นปลาทูแซ่บๆปลาร้าโหน่งๆอร่อยมากค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมกดไลค์ให้ยายโกศลยายโกศลขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ